สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารเจ มังสวิรัติอร่อยง่ายๆสไตล์กัญญาภัทรนะคะ จะนำเสนอเมนูที่ชื่อว่าแกงกะหรี่เจนะคะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีมันฝรั่งนะคะ ที่ต้มแล้วหั่นเป็นลักษณะนี้นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่ามันอลูนะคะทางเหนือ แล้วก็มีแครอทเต้าหู้นะคะ ทอดให้เป็นลักษณะนี้ นี่คือน้ำพริกแกงกะหรี่ น้ำตาลเล็กน้อย และซีอิ๊วกับซอสนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ กะทิสำเร็จนะคะ ซึ่งใส่ลงไปในหม้อแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เครื่องแกงกะหรี่ลงไปค่ะ แล้วก็คนนะคะ เริ่มเดือดนะคะ แตกมันแล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งหม้อนะคะ จากนั้นก็ใส่มันอลูลงไปค่ะ ใส่แครอทเต้าหู้ขาวนะคะ ซีอิ๊ว 2 ช้อน ซอส 2 ช้อนนะคะ ตอนนี้ปิดฝานะคะ แล้วก็เคี่ยวแกงนี้นะคะ สักพักหนึ่ง ตอนนี้แกงเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาชิมกันค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ มันจะมีความเผ็ดนะคะ เค็ม แล้วก็หวานนิดหน่อย เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวจนกระทั่งตัวมันฝรั่งนิ่มนะคะ แต่จริงๆแล้ว ตอนนี้เราเอามันฝรั่งไปต้มไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถทานได้แล้วนะคะ ค่ะ อาหารเจมังสวิรัติอร่อยง่ายสไตล์กัญญาภัทรกับเมนูแกงกะหรี่เจนะคะ ซึ่งเมนูนี้อุดมไปด้วยโปรตีนนะคะ ซึ่งคือเต้าหู้ แล้วก็ยัง มีคาร์โบไฮเดรตก็คือได้จากมัน นะคะ และได้ วิตามินจากแครอท คุณสามารถทำได้ง่ายๆนะคะที่บ้านทำเองได้เลย แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ